Taichi เป็นกระเป๋าท่องเที่ยวค่ะ มันสามารถท่องเที่ยวได้เลย เพราะว่ามันจุได้ถึง ยี่สิบห้า ลิตร Taichi ตัวนี้คุ้มค่า ด้วยราคาของมันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หลินคิดว่ามันเป็นราคาที่จับต้องได้นะ ใช้งานแบบลืมเลยอะ คือบางทีมันอาจจะแบบไม่เสียสักที แล้วก็อยากได้ใบใหม่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ Taichi ตัวนี้เป็นกระเป๋า Four Season ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยวัสดุของเขาเนี่ยทำให้สามารถใช้งานได้ทุกฤดูเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อน
ฤดูร้อนไม่มีเธอ
หน้าฝน
วันนี้ฝนตก
หน้าหนาว หรือว่าจะเป็นหิมะตก
Let it go, let it go.
นะหรือว่ามันตอบโจทย์ทุกฤดูกาลเลย Taichi เป็นกระเป๋าแฟชั่นค่ะ ด้วยการออกแบบของเขานะคะ ไม่ได้ใช้วัสดุที่เป็น พี วี ซี ออกแบบเพียงอย่างเดียวเหมือนกระเป๋า waterproof ทั่วไปนะ ทำให้เนื้อสัมผัสของมันเนี่ยมันนุ่มแล้วก็ใช้งานตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีกว่า และก็ที่สำคัญนะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วหลินคิดว่าหลินอาจจะพกมันไปเล่นน้ำด้วยแหละ ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยข้าวของที่เราต้องติดตัวไปด้วยในชีวิตประจำวันน่ะมันมีหลายอย่างมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์ก็ต้องมีกุญแจก็ต้องใช้ปากกาอีกแว่นตาเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่าเราขับขี่รถประเภทไหนล่ะ รถประเภท naked หรือว่าสปอร์ตเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ในการจัดเก็บของเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีตัวช่วยค่ะ วันนี้หลินมีตัวช่วยสำคัญมาให้นะคะสองขนาดก็คือตัวช่วยที่เป็นกระเป๋าคาดเอวและกระเป๋าเป้นั่นเองค่ะสำหรับคนที่พกสัมภาระน้อยๆนะ ก็ใช้เป็นกระเป๋าคาดเอวสำหรับคนที่แบบบ้าหอบฟางหน่อยสมสมบัติเยอะ หรือว่าจะต้องมีพวกคอมพิวเตอร์เอกสารต่างๆ ก็อาจจะใช้เป็นในส่วนของกระเป๋าเป้นั่นเองสำหรับทั้งสอง item นี้นะคะ ใช้วัสดุแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานใกล้เคียงกันมากๆเลย วัสดุที่ใช้ผลิตกระเป๋านั้นก็คือผ้าโพลีเอสเตอร์ รหัส หกร้อย และ หนึ่งหกแปดศูนย์ ดี ตัวเลขนี้นะคะหมายถึงจำนวนเส้นใยที่ถักทอต่อ หนึ่ง ตารางนิ้ว นั่นหมายความว่ายิ่งตัวเลขมากเราจะได้ผ้าที่มีความหนา เหนียวแข็งแรงสูงเนาะแล้วก็สำหรับตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่ลดลงมาเนี่ยเราจะได้ผ้าที่มีเนื้อผิวสัมผัสที่นุ่มนวลแล้วก็ยืดหยุ่นกว่า วัสดุต่อมาคือวัสดุที่เป็นพระเอกของเจ้ากระเป๋าตัวนี้เลย นั่นก็คือทาโพลิน พี วี ซี ช่วยให้กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะมันเป็นกระเป๋า waterproof หรือกระเป๋ากันน้ำ คราวนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าในการออกแบบหรือดีไซน์ในแต่ละส่วนนั้นเนี่ยใช้งานอะไรกันบ้าง พูดกันเรื่องของดีไซน์ก่อนเลยละกัน ต้องบอกว่าทำได้ดีทีเดียวนะ เพราะว่าออกแบบมาค่อนข้างเรียบดูทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเหมาะกับอายุของหลินมากๆเลยหลินก็เลยชอบเจ้ากระเป๋าใบนี้นะคะในเรื่องของซิปเนี่ยก็ออกแบบให้ดูเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่เถอะทะนะแต่ว่าชาว biker หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยฉันใส่ถุงมืออะแล้วฉันแบบแค่หยิบของมันก็ลำบากแล้วจะให้ฉันรูดซิปเล็กๆอย่างนี้ได้ยังไง Taichi ก็จะมีฟังก์ชันสามเหลี่ยมตัวนี้ช่วยในการที่มันจับง่ายขึ้นสำหรับคนที่ใส่ถุงมือนะ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยสำหรับช่องใส่กระเป๋ามีทั้งหมดสองช่องนะคะ ในส่วนของช่องด้านหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อาจจะกันในส่วนของละอองน้ำแล้วก็ในส่วนของช่องด้านในเนี่ยก็จะกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัมภาระที่สำคัญก็อาจจะไว้ด้านในนี้ หรือไม่ก็ถ้าเกิดฝนตกหรืออะไรแบบนี้ก็ย้ายจากด้านหน้ามาอยู่ด้านหลังแทน ในส่วนต่อมาหลินขอเรียกเจ้ากระเป๋าด้านหน้านี้ว่าเป็น Quick and Play ละกัน เพราะว่ามันเอาไว้ใส่สัมภาระที่ต้องใช้บ่อยๆ เช่นกระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ ด้านในนะคะก็จะมีช่องน่าจะใส่กระเป๋าแล้วก็บัตรได้อีกสองช่องค่ะ เคยไหมเวลาที่เราแบบได้กุญแจมาหนึ่งชุดอะมันก็จะมีแบบดอกสำรองประมาณสามดอกสี่ดอก ซึ่งแบบหลินจะบอกว่าหลินทำมันหายไปตั้งแต่วันแรกๆแล้ว แล้วก็ดอกสุดท้ายที่เหลืออยู่เนี่ยก็เวลามันหายหรือเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่สามารถโทรตามได้เหมือนโทรศัพท์มือถืออะนะคะ ผู้ช่วยของหลินก็คือจึนนี่ค่ะ ตัวนี้จะช่วยล็อกกุญแจให้ติดอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ไม่หายไปไหนสำหรับคนที่ใช้กระเป๋าติดตัวนะ ก็สามารถที่จะเอาเจ้าตัวนี้แล้วก็ล็อกกับกุญแจแล้วก็ไขได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดกุญแจไปไหน ก็วันหนึ่งอะหลินทำงานวันละสิบอย่างได้หลินก็จำไม่ได้หรอกว่าหลินวางไว้ตรงไหนบ้างจริงไหมคะ ในส่วนต่อมาที่หลินจะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ด้านหน้าตรงนี้นะ ไม่ได้ออกแบบเพื่อความสวยงามอย่างเดียว มันเอาไว้ใส่พวกสิ่งต่างๆที่มันมีลักษณะเป็นตัวคลิปหรือตัวหนีบนะ อะไรที่เป็นคลิปต่างๆก็สามารถใช้ได้เลย ถัดในส่วนต่อมานะ ก็จะพูดถึงในส่วนของโลโก้ตรงนี้นะ มันเป็นโลโก้ก็จริงแต่ว่ามัน reflect แสงได้นะคะ เขาเคลมว่ามันจะปลอดภัยเวลากลางคืน เดี๋ยวลอง reflect แสงสิ มาถึงในส่วนด้านในกันบ้างนะคะ ในส่วนด้านในที่เมื่อกี้แจ้งไว้ว่าเป็นส่วนที่กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ มีความจุถึง ห้า ลิตรนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใส่ข้าวของอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ย มันจะใช้วิธีการม้วนแบบนี้ หนึ่งครั้งสองครั้งนะคะ เราก็ ใช้คลิปล็อกแบบนี้ สำหรับตัวล็อกนะคะจะเป็นพลาสติกที่มีชื่อทางการค้าว่าดูราเฟกนะคะ เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่แข็งแรงมากและทนต่อแรงกระแทกได้สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า Taichi เนี่ยเลือกวัสดุที่ค่อนข้างพรีเมียมและทนทานต่อการใช้งานจริงๆนะคะสำหรับส่วนต่อมาที่หลินจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือสายรัดที่สามารถปรับระดับได้ตามขนาดตัวของผู้ใช้งาน เราต้อง support ทั้งคนตัวใหญ่ตัวเล็ก คนตัวเล็กๆแบบหลินนะคะ แน่นอนสายมันก็จะต้องเหลือเยอะแน่ๆเลย Taichi ก็แบบน่ารักมากเลยนะคะ คิดมีฟังก์ชันของการเก็บสายให้ด้วยทำให้เวลาที่เราสะพายแล้วมันจะไม่ห้อยแบบเกะกะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาน่ารำคาญอย่างเงี้ยนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะที่หลินจะพูดถึงก็คือบริเวณตรงนี้บริเวณที่แนบกับตัวเรา ทาง Taichi ก็ได้คิดฟองน้ำกับผ้าตะข่ายนะ ช่วยให้เวลาที่เรารัดกระเป๋าเข้ากับตัวเนี่ยมันเกิดการกระชับแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็น Air Flow อ่ะหลินว่ามันไม่อึดอัดนะ แล้วก็สะพายได้เป็นเวลานานๆสำหรับไอเทมต่อมานะคะ สามารถจัดเก็บสัมภาระได้ถึง ยี่สิบห้า ลิตรเลย นั่นก็คือกระเป๋าสะพายนะคะ หรือว่ากระเป๋าเป้นั่นเองนะ ฟังก์ชันการใช้งานจริงๆ ค่อนข้างใกล้เคียงกับกระเป๋าคาดเอวนะ ก็จะมีในช่องจัดเก็บสิ่งของที่เราใช้บ่อยๆ ส่วนที่เป็นสายสามารถปรับขนาดได้ตามสัมภาระข้างใน เพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถเก็บของได้น้อยจนถึงมาก ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นส่วนของสายที่สามารถปรับได้ตามขนาดความจุของกระเป๋า ไม่ว่าจะใส่น้อยหรือมากก็ปรับตามระยะของความจุด้านในนะคะ ส่วนด้านในก็ใช้ option ของการพับเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ตีนตุ๊กแกที่สามารถดูแลรักษาง่ายแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมีสายกระเป๋าที่เอาไว้ช่วยยก ตอนที่เราอาจจะแบบเมื่อยจากการสะพายหรือว่ายกลงไปที่ที่พักสำหรับรถบางประเภทเช่นอาจจะเป็น naked ที่มี rack รองรับ เราสามารถนำกระเป๋าตัวนี้ไปแทนปี๊บด้านหลังได้เลย เพราะว่าช่องในส่วนตรงนี้นะคะ สามารถใช้ เชือกเนี่ยรัดเข้ากับตัว rack ได้เลยเหมือนกัน บริเวณด้านหน้าก็จะมีช่องจัดเก็บของที่จะต้องหยิบใช้งานได้บ่อยๆนะคะ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้ก็จะกันน้ำได้เหมือนกันในส่วนของบริเวณตูดกระเป๋านะก็จะใช้วัสดุที่ค่อนข้างทนทานต่อแรงขีดข่วนได้ดี แล้วก็ดูแลรักษาง่ายค่ะ ส่วนต่อมาก็คือสายกระเป๋านะคะ ก็จะมีฟองน้ำผ้าตะข่ายเหมือนกัน ช่วยให้กระชับไม่ร้อนแล้วก็ซับแรง ในส่วนของตัวรัดหน้าอก แล้วก็รัดเอวสามารถปรับระดับของสายได้ตามขนาดตัว ในส่วนของหน้าอกสามารถปรับขึ้นลงได้ตามสรีระของเรา ตัวล็อกบริเวณเอวนะคะ สามารถปรับได้ตามขนาดตัวเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีตัวล็อกช่วยคลายสายนะ เพราะว่าบางทีของมันหนักกว่ามันอาจจะทำให้สายเนี่ยคลายมากกว่า ก็เลยมีตัวล็อกเข้ามาช่วย มีตัวเก็บสายให้เหมือนกระเป๋าคาดเอว จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้ากระเป๋า Collection สองพันสิบเก้า ของ ไอ เอส Taichi นะสำหรับคนที่อยากให้หลินรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หลินจะรีบหาข้อมูลความรู้ทั้งหมดเนี่ยมารีวิวกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อของจาก Furii Helmet เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ หก ห้า เก้า หก สี่ แล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟูริอิช็อปบิ๊กไบค์ ดอท คอม ไอ ดี ไลน์ แอท ฟูริอิเฮลเมต นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ